ยังไม่จบนะครับเกี่ยวกับประเด็นดราม่ายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนครับสำหรับประเด็นคู่รักเสียงดีแอบเลิกเงียบทำให้หลายๆคู่นะครับที่มีชื่อที่ถูกคาดเดาต้องรีบออกมายืนยันสถานะความสัมพันธ์ของตัวเองว่าตอนนี้คู่ของตัวเองเนี่ยก็ยังรักกันดีอยู่ซึ่งผ่านมาก็มีคู่ที่ถูกพุ่งเป้าไปแบบเต็มๆนะครับอย่างคู่ของหนุ่มโอบ โอบนิธิกับแฟนสาวนั่นก็คือสาวมะปรางนั่นเองยังคงนิ่งเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวทำให้กระแสข่าวเนี่ยลือหนาหูมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมว่าเอ๊ะหรือว่าหวยจะมาออกที่คู่นี้กันหรือเปล่าล่าสุดใน Instagram นะครับของหนุ่มโอบนิธินะครับก็ได้มีความเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์รูปตัวเองฉีกยิ้มแบบสดใสยกมือสองข้างชู2นิ้วพร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นให้กำลังใจตัวเองเพียงสั้นๆว่าพี่โอบสู้ๆนะท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการรวมทั้งแฟนๆต่างเข้ามาส่งหัวใจกันแบบรัวๆเลยทีเดียวครับแล้วก็ให้กำลังใจหนุ่มโอบกันอย่างต่อเนื่องนะครับอาทิสู้ๆค่ะคิดถึงแล้วสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้พี่โอบรัวๆเบยสู้ๆกับทุกเรื่องเลยนะไม่ว่าเจออะไรมาพี่โอบคนเก่งเธอเก่งเสมอแหละเป็นกำลังใจให้กับทุกเรื่องเลยนะคนเก่งแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับงานนี้ก็ไม่รู้ว่าหนุ่มโอบเนี่ยเขาจะโพสต์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของความรักหรือเปล่าคงจะต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวอีกทีนึงครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ